วันนี้ดีดมาก ดีดมากทุกคนสนุกมาก ดีงามมาก บอกเลยมันเป็นคอนที่คอนคู่ที่ เอ่อเมนคู่ต้องการ ใช้คำว่าเมนไม่ได้สิเนาะรักคู่ คนที่รักคู่ต้องการ มันน่ารักอะค่ะ มันน่ารักเวลาที่เขาคุยกันยืนอยู่ด้วยกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย มันสนุกมาก แล้วคนที่ดีดไม่ต้องถามว่าใครนะทุกคนนี่แหละ คนเสื้อขาวนั่นแหละ มุมกล้องอาจจะมีปัญหานิดนึง ทุกคนเสียดายมากที่คอนนี้ไม่ได้เป็นพี่เจี๊ยบ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา นั่นแหละ สนุกค่ะสนุก มันมันดีมาก คนโก้แบบนางเป็นอะไรไม่รู้วันนี้คือแบบว่าดีดมากแล้วแบบ ทรงอะไร จะพูดยังไงดีกับดูสิดูจากสีหน้าไปไปแล้วกัน ดูจากสีหน้าไปไปแล้วกันกับคนโก้ทุกคน วันนี้สนุก พูดได้คำเดียวว่าสนุกห้ามพลาดสักช็อตเลย ห้ามพลาดสักช็อต คนโก้นางมีความสุขทุกคน ทุกคนดูไปเรื่อยๆ ทุกคนจะรู้ว่านางมีความสุขจากอะไรเออ นางมีความสุขจากอะไร หลังจากจบคอนนี้ตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละ นางจะเต็มไปหมดแล้ว แม่ต้นอาจจะบ่นอะไร รอดู น่ารักมาก สนุกมากทุกคน รักเขาอะ
อะไรไม่ต้องงงมันเพราะคือจะมันต้องเป็นคนที่เรียนลึกจริงๆถึงถึงจะรู้นะฮะพวกอันเนี้ย
โอเคครับ เพื่อเป็นการเป็นการเสียเวลา และไม่เป็นการที่เพลงข้างหลังจะถูกตัดไปข้างหน้า ขอฝากซิงเกิลล่าสุดจากป๊ายปายโอริโอครับ วันนี้นำมาฝากพี่ๆพิษณุโลกทุกคนเลย ถือว่ามาร้องที่เวทีพิษณุโลกครั้งแรก อะไรนะจ๊ะ รักษาไม่ได้ ร้องช่วยกันดังๆนะจ๊ะ การคิดถึงใครสักคน มันต้องเลิกยังไง ทั้งที่บอกตัวเองให้ลบเธอไป อาจเป็นเพราะเรื่องดีๆที่มันยังค้างในใจ ความคิดถึงตลอดไป ไม่เคยเลือนหายไม่รู้ทำไม เรื่องราวเหล่านั้นยังชัดในใจ ให้ลืมเธอคงทำไม่ไหว ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งฉันไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนของฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง
แฟนๆกามิกาเซ่ขอเสียงให้นุ๊กธนดลหน่อย
โอ้ยมึงจะโดนไม่ได้ห่วงไม่เป็นด้วย
ผมเอาไปที่ดังมากนะทุกคนต้องร้องได้นะ
ว่าก็เลยอย่างงี้ดิก็เลยอย่างงี้สิก็ฉันมายุ่งมายุ่งมายุ่งมาจากคนนี้ดิก็ฉันมาตื้อก็ฉันมาให้เธอก็ฉันมาเรื่องอะไรอะไรอะไรก็ให้น่ะที่กูฉันมัดอยากจะจะก็ยากอยากอีฉันอย่างงี้ไม่ดีไม่เอาเธอสิคิดมายังไงก็แย่เลยยังไงก็เหงาเลยว่าเราไม่เหงาฉันทำไมก็รับผิดชอบหน่อยเจยิ่งใกล้กันเป็นอะไรที่ตึกตักทำไมจะไม่จึกตักทำไมจะเป็นล้อเล่นไม่คิดเลยไม่คิดมันจะไม่คิดไม่คิดจริงเธอยิ่งใกล้กันเป็นอะไรที่อึดอัดทำไมทำให้จึกตักฉันอยากจะเป็นล้อเล่นก็แต่น่าจะก็แต่น่าจะเล่นมองซ้ายอ่ะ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 
ตกหลุมรักฉันไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนของฉันอย่ามาจ้องได้นะหรือเปล่าฉันก็ไม่ได้บอกตรงตรงเธอว่าเธอยังจะถือได้เข้าใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหว
อยู่ใกล้เธอไม่เคยปลอดภัย
เกิดอาการหัวใจอ่อนไหว
ลองดู
ฉันชอบเธอ โอ้
จบแล้ว เคยได้ยินไม่ใช่ว่าไม่เคยได้ยินเคยได้ยินอยู่
คุณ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 สักเพลงไหมครับ
คุ้นครับ
อ่าไหน
คนที่ไม่อยู่ในความฝัน ไม่ต้องตีไม่ต้องตีลองได้แค่หน่อยๆนึง
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
ไม่ฉันรักใคร
โอ้จู
ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝันคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน
ใครกันที่มา แค่นั้นฉันมีเธอ
โอ้ยดีแล้วที่เคยฟังนิดนึงน่ะ
อ๋อ ในแค่เธอที่แค่ที่รักดิ
แค่ที่รักร้องไงครับ
แค่อยากเรียกเธอที่รัก
แค่อยากให้เธอที่รักอยากให้เธอจะไปจะไม่รู้ว่าเธอจะไปที่ไหนยังไงกับใคร
ก็ใจมันคิดที่เธอที่เธอที่เธอไม่คิดโอ้ย คนละเนื้อเลยครับ
ของของคนนั้นใช่ไหมของคนนั้นใช่ไหมที่ที่แกตัวใหญ่ๆผู้ชายที่แกสักสักใช่ไหม โยบอยโยบอยเอ้ยใช่ไหมโยบอยไหม
พี่แจ๊ดหรือเปล่าพี่แจ๊ดหรือเปล่า
ไม่ใช่ ใช่ไหมโยบอยไหมอ่าโยบอยผมผมเคยฟังอยู่แกร้องแต่ผมร้องไม่เป็นเฉย อะไรนะ
เฮ้ยโยนโยนโยน
อย่าโยนหุ่นไม่ได้ดีขนาดนั้น <coughs>
วันนี้นุ๊กธนดลมาแจกเสื้อครับ
บ้าที่ อ่ะถึงทีผมแล้ว เมื่อกี้เคยได้ยินแต่ว่าร้องไม่ได้ก็เลย ก็เลยร้องช่วยช่วยน้องไปนิดนึงนะครับไม่ได้ไม่ได้ร้องเยอะ อันนี้ขอฝากเพลงตัวเองซึ่งหนึ่งผลงานเพลงนะครับก่อนที่เราจะไปโยกย้ายใส่เอวจะไปโจะโจะกับพวกเรานะครับทุกคนที่หน้าที่อยู่หน้าเวทีวันนี้ ก็ยังอยากจะขอนะ ขอให้ทุกคน สนุกกับพวกเราได้ไหมอย่าอย่านั่งอยู่เฉยๆคนเล่นรู้สึกมันรู้สึกอายอะนะ โอเคไหมจ๊ะ ถึงเออคือมันรู้สึกว่าเราแม่งเล่นไม่สนุกเหรอวะใช่ไหมเออเขานั่งอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
มันเป็นผลงานเพลงช้าครับ
ไม่ไม่ต่อจากเนี้ยอันเนี้ยไม่ต้องเต้นก็ได้ถ้าเพลงช้าก็ไม่ต้องลุกเต้น นั่งอยู่เฉยหรือนอนหลับก็ไล่เพลงช้านะแต่เพลงเร็วลุกขึ้นเต้นให้หน่อย อ่ะหนึ่งผลงานเพลงครับ ชอบพอดี ที่ไป